ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนายปริญญ์ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โดยตีราคาประกัน 200,000 บาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลจากนั้นเวลา 14:40 น.นายปริญญ์พร้อมทีมทนายความได้เดินทางออกจากสน.ห้วยขวางโดยปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนรีบเดินขึ้นรถยนต์ยี่ห้อ BMW รุ่นซีรีส์ 7 สีขาวที่จอดรออยู่ด้านหน้าสน.ก่อนขับรถออกไป ทั้งนี้มีรายงานว่าการสอบสวนคดีนี้ยังไม่เสร็จสิ้นเนื่องจากจะต้องรอสอบพยานจำนวน3ปากรอผลการตรวจลายพิมพ์นิ้วมือและประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหามาประกอบสำนวนการสอบสวนเพื่อเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาต่อไปประกอบกับพนักงานสอบสวนเห็นว่ามีเหตุอันสมควรจึงขออนุญาตศาลฝากขังผู้ต้องหาครั้งแรกมีกำหนด 12 วันนับตั้งแต่วันที่ 5-16 พฤษภาคม 2565